สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะ มากลับมาอีกแล้วกับ125อันนี้นะ เราถอดแล้วนะนี่มาดู วาล์วเดิมนะฮะ ดูกันเอาเอง ลูกอะไรให้ทาย ใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมนะ มีกระเดื่องวาล์ว กระเดื่องอัลลอยแล้วก็รีเทนเนอร์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสปริงนิดหน่อยลดภาระนิดนึง แล้วก็มีแคม อื่นๆก็ ไม่มีอะไรนะฮะ อื่นๆก็ นอกเหนือจาก แล้วก็มีการ ลงพอร์ตกันนิดนึง แคมก็ เดี๋ยวจะลองชั่งนะฮะวาล์ว ถ้ามีเวลา ว่าจะเปลี่ยนวาล์วที่ เบากว่านี้หรือเปล่า รู้สึกว่าเขม่าจะ เยอะกันนิดนึง เดี๋ยว ก็ถัดไปก็จะเป็นนมหนูนะฮะ มาไล่ขบวนอีกทีนึง ก็ เกิดอะไรขึ้นแป๊บๆนะฮะ สีของหัวเทียน สังเกตว่ามันจะดำอยู่ที่หนึ่ง โฟกัสนะ สีนี้จะออกดำๆหน่อย สีนี้อันนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าการ น้ำมันเข้ามาดูดอากาศเข้ามาแล้วการเผาไหม้เป็นยังไง หมดจดไหม อันนี้เรา แต่รถก็จะมีอาการสะดุดนิดนึง เปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วหายเดี๋ยวก็ ขี่ไปสักพักหนึ่งก็มีอาการเหมือนเดิมก็คือสะดุด ในช่วงการที่เปิดคันเร่งขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีการตึกตักตึกตักนิดนึง แต่พอพ้นนั้นไปก็คือมากัน พรวดพราดกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยน นะถอดดู แน่นอนก็เปลี่ยนแคมหนึ่งตัว เปลี่ยนแคมเปลี่ยนกระเดื่องวาล์วเปลี่ยนรีเทนเนอร์เปลี่ยนสปริงวาล์ว แล้วก็ตั้งวาล์วใหม่แล้วก็ นะครับ กระเดื่องก็จะเป็นของ High Speed นะที่เราสั่งมารอบก่อนหน้านี้ อันนี้ รีเทนเนอร์ก็ยังเป็นของเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใด จะลองดูนะฮะ สปริงวาล์วก็จะเป็นของ Sonic ก็จะแข็งนิดนึง นะ บอกเลยแล้วกันก็เป็นลูก56มิลนะฮะเป็น จริงๆ56มิลใช้วาล์วเดิมก็ได้ นะครับ ฝาเดิมวาล์วเดิมอาจจะไล่ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ วางไป สังเกตว่า มันจะ ขาวๆอยู่ซีกเดียว อันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กัน นะครับ ทำรถแรง ทำรถวิ่งเล่นทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป นะฮะแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะไม่ว่ากัน นะครับ ดู ผมให้ทายว่าลูกกี่มิล <laughs> นะ บอกซะขนาดนี้ละ โอเค ก็สำหรับวัยรุ่นนะฮะ สำหรับบางคน ถ้าอยากให้จบเลยนะฮะก็ API ไปกล่อง API แต่ สำหรับบางคนไม่มีงบก็เปลี่ยนจานไฟสำหรับตัว R นะ เปลี่ยนจานไฟใส่กล่องโซนิกแล้วแต่ว่า ถ้าเป็น ตัวเก่า ก็ต้องมาสลับสายพันเซอร์หรือว่ามา กับหน้าแม่เหล็ก นะ หรือ ถ้าเป็นตัวใหม่เปลี่ยนแค่จานไฟอย่างเดียว จบเสียบกล่องโซนิกจบเลย แค่นั้นเองนะสตาร์ทเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะ น่าจะเป็น EP ถัดไปเดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะ เดี๋ยวจะลงต่อเนื่องเลยเพราะว่าผมไม่มีเวลาตัดต่อนะเพราะงานเยอะนี่ มีพ่วงข้างต่ออีก อันนี้ก็ต้องเบรกไว้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน ก็จะสั่นๆนิดนึงนะไม่ได้สั่นไม่ได้กินข้าวเลย งานค่อนข้างต่อเนื่อง เดี๋ยวจะเปลี่ยนคอคาบูด้วยบางซื้อมาใหม่แล้วแยงมาแล้วนี่เป็นให้ทายว่าเป็นคาบูอะไร ดูประเก็นนั้นแล้วกัน ใครไทยถูกสเตอร์ก็28 29เอง ยังไม่เล็กเท่าไหร่ เล็กกว่านี้ได้อีก โอเค ก็ฝากไว้ด้วยฮะ N2DM แล้วก็ PPY Racing นะ เนี่ย NPPY Racing Shop นะฮะ ฝากกันไว้ด้วยนิดนึง ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะฮะ ฝากกด Subscribe เป็น กำลังใจให้ผมด้วยนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ชุบๆ